ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีกล้องเล็ง VICTOR OPTICS มาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นกล้องยิงไวนะครับ Constantine นะครับ 1-10x24i นะครับ ตัวนี้คุณภาพเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับแถวยุโรปนะครับ แล้วก็อเมริกานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเขาจะมีความพิเศษอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับก็จะอยู่ที่ 277 มิลนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 525 กรัมนะครับ หรือ 18.5 ออนซ์นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องสายล่านะครับ ยิงไวนะครับ เป็นกล้องคุณภาพเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ความพิเศษนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมนำเสนอนะครับ สามารถปรับนอกได้แล้วก็ปรับในได้นะครับ ผม ที่แถมมานะครับ ก็จะเป็นปรับในนะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ปรับในแล้วแถมยัง set zero ได้อีกนะครับ เพื่อนๆครับ โดยขันตรงนี้ออกนะครับ ขันตรงนี้ออกปุ๊บนะครับ แล้วก็ set zero ได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ โดยจุดขาวตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นโหมด zero stop ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับเขาจะแถม ฝาปิดนะครับ มาให้นะครับ ถ้าสมมุติว่าถอดตรงนี้ออกนะครับ ผมแล้วก็ใส่ตรงนี้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นโหมด zero stop เลยนะครับ ก็จะ สามารถ หมุนแบบปรับนอกได้เลยนะครับผมตัวนี้สามารถทำได้ทั้งปรับในแล้วก็ปรับนอกนะครับเพื่อนๆนะครับ คอท่อของเขาจะอยู่ที่ 30 มิลนะครับกำลังขยายนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 1 เท่านะครับถึง 10 เท่านะครับเพื่อนๆนะครับ การมองเห็นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 5 เมตรถึง 120 เมตรเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มองได้ไกลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟนะครับก็จะเริ่มต้นความสว่างตั้งแต่ 1 เท่านะครับถึง 11 เท่านะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไฟจุดแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ สามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถปรับสายตาได้นะครับ นี่นะฮะ ก็มีการปรับซูมแถมให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ VICTOR OPTICS แท้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถึกทนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ การปรับนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบสปริงนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเขาจะมีจุกตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับกันน้ำกันฝนกันฟ้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ว่าจะชัดแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆนะครับ เส้นเล็งก็จะเป็นกากบาทแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น auto focus นะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระยะที่ 45 เมตรนะครับ ตอนนี้ซูมไปที่ 1 เท่านะครับ ก็ปลายกล้วยนะครับผมก็เห็นเล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยว ผมจะซูมไปที่ 10 เท่าให้ชมนะครับว่าจะเห็นชัดแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ค่อยๆซูมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม เส้นเล็งค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับเพื่อนๆใครที่ชอบเส้นเล็งหนาก็ จัดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเส้นเล็งกากบาทนะครับ นี่นะครับเห็นชัดไหมครับเพื่อนๆนะครับ45 เมตรนะครับ ใบกล้วยนะครับ โหชัดมากๆเลยสมาชิก นี่ครับมองเห็นได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับ นี่นะครับใบกล้วยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ซูมไปที่10 เท่าแล้วนะครับ นี่นะครับระยะ45 เมตรนะครับเพื่อนๆ สวยนะครับนี่ ตอนนี้อยู่ที่1 เท่านะครับ ซูมไปที่10 เท่าอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ10 เท่านะครับเพื่อนๆนะครับ ชัดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆไฟเส้นเล็งผมจะเปิดตั้งแต่ระดับ1ถึงระดับ11เลยนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน11ระดับนะครับ ระดับ1นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ2ก็จะเข้มขึ้นนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับตัวนี้จะสว่างสุดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปิดนะครับปิดปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ ระดับ1นะครับแล้วก็ระดับ11ให้ชมนะครับมาดูระดับ11กันนะครับ นี่นะครับความสว่างของระดับ11นะครับเดี๋ยวมาดูระดับ1นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ของแถมนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือฝากระดกนะครับ pop-up หัวท้ายนะครับแถมให้นะครับ นี่นะครับ ดีดแรงมากนะครับสำหรับฝากระดกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฝากระดกตัวนี้นะครับสามารถใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็หมุนปรับสายตาได้นะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับบนล่างนะครับตัวนี้สามารถทำเป็นโหมด zero stop ได้นะครับเป็นตัวปรับ นอกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่แถมมานะครับเป็นฝาปิดตัวปรับในนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนส์ครับแถมให้นะครับของ VECTOR OPTICS นะครับ แล้วก็จะมีนะครับพวงกุญแจนะครับแบบระดับน้ำนะครับ เอาไว้ตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ การรับประกันนะครับต่างๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้จะแถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ของ VECTOR OPTICS แท้ๆเลยนะครับ ทนทานแข็งแรงมากนะครับ จะมีด้วยกันสองขนาดนะครับ มี 20 มิลนะครับที่เห็นนะครับ แล้วก็จะมี 11 มิลนะครับ เลือกได้ 1 แบบนะครับ หากท่านไหนสนใจนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับราคานะครับ ราคาจากปกติจะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเอาไปเพียง 12,000 บาทถ้วนนะครับผม จัดส่งฟรีนะครับ แบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สินค้ามีรับประกันนานถึง 5 ปีนะครับผม แบรนด์คุณภาพนะครับ VECTOR OPTICS นะครับผม ย้ำราคานะครับจากปกติอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ เอาไปเพียง 12,000 บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีนะครับผม หากท่านไหนครับสนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ